ทักขอบคุณค่ะ Jeg kom et øjeblik, vi skal slappe af. วันนี้ป้าโมนาก็จะทำเมนูต้มเท้าไก่นะคะ เนาะ ต้มให้มันสุกก่อนเนาะให้มันเปื่อยๆเราจะเอาไปทำเมนูอื่นๆอีกเยอะนะคะอาจจะเป็น น้ำยาขนมจีนหรือว่าอาจจะเป็น ต้มเท้าไก่แซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้มให้มันเปื่อยๆก่อนเนาะเมื่อกี้ลุงก็มาช่วยนิดๆหน่อยๆนะคะลุงบอกว่าทำไมเธอไม่ใช้กรรไกรแบบของลุงอะนะ แบบนี้เราไม่ยอมรับนะคะคือคือเราก็จะใช้แบบรุ่นโบราณของเราก็คือใช้มีดนะคะแต่ลุงเขาก็บอกว่าให้ใช้กรรไกรสินะคะก็ไม่เป็นไรผลท้ายลุงก็ช่วยจนเสร็จนะคะเนาะค่ะไปค่ะไปต้มไว้เปื่อยๆเลย